สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆหลายคนคงจะทราบดีนะคะ ว่ามะเขือเทศเป็นพืชที่คนทั่วโลกค่ะเพื่อนๆนิยมทานไม่ว่าจะทานสดหรือนำไปทำกับข้าวนะคะ เหตุที่มะเขือเทศคนที่นิยมทาน เนื่องจากว่ามะเขือเทศอุดมไปด้วยวิตามินต่างๆมากมายค่ะเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน A B C E โดยเฉพาะวิตามิน A ซึ่งเป็นวิตามินที่สร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายทำให้ร่างกายเราสมบูรณ์ไม่อ่อนแอค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้ในมะเขือเทศนะคะ ยังอุดมไปด้วยแร่ธาตุต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นฟอสฟอรัส แคลเซียม ธาตุเหล็ก แมกนีเซียม และที่พระเอกของเราที่ได้จากมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ ก็คือโพแทสเซียมนั่นเองค่ะเพื่อนๆ นอกจากนี้ มะเขือเทศยังประกอบไปด้วยเบต้าแคโรทีน และกรดอะมิโนต่างๆมากกว่า สิบ ชนิด ในมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆ มีสารต้านอนุมูลอิสระที่มีจำนวนมากมายเลยค่ะเพื่อนๆ สารต้านอนุมูลอิสระหรือที่เราเรียกว่าไลโคปีนนี่นะคะ มีประโยชน์ทำให้พืชของเรามีภูมิต้านทานต่อโรคต่างๆได้ดีมากๆค่ะเพื่อนๆ โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดจากโรคใบหยิกนะคะ แล้วก็โรคผลเบี้ยวบิดเบี้ยวของพืชนะคะเพื่อนๆ ดังนั้นค่ะในคลิปนี้ป้าแหม่มจะ พาเพื่อนๆมาใช้ประโยชน์จากมะเขือเทศนะคะ ซึ่งวิธีการใช้ก็คือการหมักค่ะเพื่อนๆ
การหมัก
หรือน้ำหมักชีวภาพเป็นการดึงเอาคุณประโยชน์ของพืชค่ะ มาใช้ประโยชน์ในทางพืชได้เช่นกันนะคะ ดังนั้นป้าแหม่มจะพาเพื่อนๆมาดูส่วนผสม ซึ่ง ทำง่ายและก็สะดวกแล้วก็ประหยัดนะคะเพื่อนๆ ไปดูส่วนผสมกันเลยค่ะ ที่พระเอกของเรานะคะ ก็คือมะเขือเทศ และต้องเป็นมะเขือเทศสุกเท่านั้นนะคะเพื่อนๆ และมะเขือเทศป้าแหม่มก็จะแกะเมล็ดออกนะคะ เพื่อป้องกันในการที่จะไปงอกต่อนะคะ ส่วนที่สองก็คือโยเกิร์ตนะคะเพื่อนๆ จะเป็นรสอะไรก็ได้นะคะ ส่วนที่สามก็คือน้ำสะอาดค่ะเพื่อนๆ และต้องเป็นน้ำที่ปราศจากคลอรีนนะคะ ส่วนที่สี่นะคะเพื่อนๆก็คือกากน้ำตาลค่ะ ส่วนที่ห้าก็คือนมสดค่ะ เมื่อได้ส่วนผสมครบเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ป้าแหม่มขั้นแรกเลย ป้าแหม่มจะละลายกากน้ำตาลนะคะ กับน้ำ เนื่องจากกากน้ำตาลเขาค่อนข้างจะมีความข้นนะคะ แล้วก็เหนียว เพราะฉะนั้น เราต้องละลายน้ำก่อนเพื่อให้เขาสามารถเข้าแทรกซึมกับมะเขือเทศค่อนข้างได้ดีนะคะ และหลังจากนั้น ป้าแหม่มก็จะเติม โยเกิร์ตค่ะเพื่อนๆ ป้าแหม่มจะละลายโยเกิร์ตไปพร้อมกับกากน้ำตาลเลยนะคะ เพราะว่าโยเกิร์ตก็จะมีความเข้มข้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้มือขยี้ให้โยเกิร์ตละลายได้ดีนะคะเพื่อนๆ เพื่อเขาจะได้ไม่ไปเกาะในเนื้อของมะเขือเทศ และทำให้แลคโตบาซิลลัสหรือจุลินทรีย์ชนิดดีที่อยู่ในโยเกิร์ตทำงานได้ดียิ่งยิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆ หลังจากนั้นเราก็เติมด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศต้องเป็นมะเขือเทศที่แก่แล้วก็สุกนะคะเพื่อนๆ เพราะมะเขือเทศที่ยังไม่สุกเนี่ยเขาจะมี ความเป็นกรดเล็กน้อยนะคะ เพราะฉะนั้น โพแทสเซียมที่ป้าแหม่มได้จากมะเขือเทศต้องเป็นมะเขือเทศที่สุกสะอาดและต้องเป็นมะเขือเทศที่ไม่เสียนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าหากเราใช้มะเขือเทศที่เสียมาทำอาจทำให้น้ำหมักจุลินทรีย์ของเราเสียไปด้วยนะคะ หลังจากนั้นเราก็เทมะเขือเทศนะคะเพื่อนๆลงไปผสม รวมกับน้ำ ที่เราเตรียมเอาไว้นะคะเพื่อนๆ มะเขือเทศเราอาจจะขยำหรือใช้มีดเล็กๆหั่นนะคะ แต่ว่าป้าแหม่มใช้วิธีการขยำเอาเพื่อให้ได้เนื้อมะเขือเทศที่ดีแล้วก็ มีความร่วน และก็รุ่ย ง่ายต่อการย่อยสลายค่ะ ถังที่ป้าแหม่มใช้เป็นถังขนาด สิบ ลิตรนะคะ และต้องเป็นถังพลาสติกนะคะเพื่อนๆ เพราะวิธีการหมักจุลินทรีย์อาจจะ เกิดกรดนะคะ หากเราใช้ถังที่เป็นถังอลูมิเนียมหรือถังเหล็กอาจจะเกิดการกัดเซาะหรือว่าทำให้เกิดการตกตะกอนที่ไม่เป็นประโยชน์กับน้ำหมักชีวภาพของเรานะคะ และในถังเราจะต้องมีฝาปิด ให้ค่อนข้าง ไม่ถึงกับต้องสนิทนะคะเพื่อนๆ แค่ให้เพื่อให้ออกซิเจนเข้าไปในถังของเราได้บ้างเล็กน้อย และการเทน้ำของป้าแหม่ม ป้าแหม่มก็จะไม่ได้เทน้ำเต็มถังนะคะ เราเผื่อสำหรับให้มีช่องว่างระหว่างการทำงานของจุลินทรีย์และออกซิเจนด้วยค่ะเพื่อนๆ เมื่อส่วนผสมมาเทรวมกันหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ เราก็เทน้ำลงไป ซึ่งป้าแหม่มจะใช้น้ำทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ หก ลิตรค่ะ สำหรับถังใบนี้สามารถบรรจุได้ สิบ ลิตร แต่ป้าแหม่มจะใช้น้ำแค่เพียง หก ลิตรแค่นั้นนะคะเพื่อนๆ เราก็คนส่วนผสมค่ะ ทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ ซึ่งเมื่อเราคนส่วนผสมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ใช้ฝาปิดนะคะเพื่อนๆ แล้วก็แง้มให้อากาศเข้าไปเพียงเล็กน้อย ไม่ต้องถึงกับปิดให้สนิทนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะเก็บเอาไว้ ยี่สิบ วันค่ะเพื่อนๆ และมันที่จะคนทุกวันนะคะ
ห้าวันผ่านไปค่ะเพื่อนๆ ป้าแหม่มเปิดฝาแล้วก็ เราจะเห็นแบคทีเรียเขาทำงานอย่างนี้นะคะ ถ้าเราเปิดฝาออกมาไม่มีกลิ่นบูดหรือว่าเหมือนของเสียนะ ก็เป็นอันว่า น้ำหมักของเราใช้ได้ค่ะ แล้วขั้นตอนต่อไปป้าแหม่มก็จะเติมนมนะคะ ปฏิกิริยา ทำให้น้ำหมักของเรา ทำงาน ได้ดีขึ้น ก็จะคน สิบวันผ่านไปค่ะ เห็นไหม ถ้าเขามีฟองขาวๆ เป็นฝ้าขาวๆ อย่างนี้หมายความว่า เราหมักถูกต้องแล้วนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่นเน่าหรือบูด ไม่มีค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมเลย เนี่ยเป็นฝ้านี่คือหมายความว่า จุลินทรีย์ที่ดีทำงานแล้วนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม พอ ยี่สิบ วันป้าแหม่มก็จะกรองใส่ขวดแบบนี้นะคะเพื่อนๆพอเรากรองแล้วเราก็เก็บไว้ในที่ร่ม แล้วเวลาจะใช้เราค่อยนำออกมาใช้นะคะ ส่วนที่เหลือป้าแหม่มก็จะเก็บเอาไว้ที่ถัง เพราะเขาจะเป็นหัวเชื้อต่อไปค่ะ อัตราการใช้ป้าแหม่มจะใช้หนึ่งช้อนเล็กอย่างนี้นะคะ ต่อน้ำห้าลิตร แต่ถ้าเป็นถังขนาดสิบห้าลิตร ก็จะใช้สามช้อนโต๊ะนะคะ ผสมเลยค่ะ รดที่โคนพริกหวาน พริกหวานก็จะแดงเร็วนะคะเพื่อนๆ และเขาก็จะผลโตนะคะ รดที่คะน้ากะหล่ำ ใบของเขาก็จะใบใหญ่ใบกลางใบโต แล้วก็แมลงรบกวนก็จะไม่มีนะคะเพื่อนๆ และเขาก็จะโตเร็วมากๆค่ะเพื่อนๆ พริกก็ตอนที่พริกเขาเริ่มติดผล แล้วจะทำให้ผลของพริกขั้วเหนียว แล้วก็พริกก็จะไม่หลุดร่วงง่ายนะคะ สตรอเบอรี่ป้าแหม่มจะใช้ตอนที่เขาเริ่มติดดอก แล้วก็ติดผลเล็ก จะทำให้ผลและก็ดอกของเขาขั้วเหนียว นี่คือประโยชน์มหาศาลของโพแทสเซียมเลยค่ะเพื่อนๆ สำหรับวิดีโอชุดนี้นะคะ ป้าแหม่มก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ และเป็นทางเลือกให้กับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเราทำแล้วใช้ประโยชน์ได้อย่างมหาศาล แล้วก็ประหยัด แล้วก็ช่วยทำให้พืชของเราได้รับแคลเซียมและโพแทสเซียมในช่วงที่เขาติดผลนะคะงั้นป้าแหม่มขอลาไปก่อนนะคะเพื่อนๆ และขอบคุณมากๆค่ะที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ